นนวกกส,สวัสดนะีทุกคนตอนนี้แกมาพบกับสองน้องบอยสาวผู้ไทยคือเก่านะทุกคนมือนี้เป็นมือที่แบบว่าวันพักนะทุกคนค่อยตื่นสายมือน,นี้นะตื่นมาเจ็ดโมงสายแล้วทุกคนเขาล่งเข้าแล้วแล้วจะว่าค่อยสิ่มาหาเฮดพีอันล้างทวยล้างพุงท,ทุกคนล่ะครับปาเทเฮินไปเบิ่งกันเลยนะ้อทุกคนหน้ากันยามเล้ล้างเลยเฮาก็ตื่นเนาะหน้าสด ไปเบิ่งคลิปกันเลยแะเวนจนขึ้นสูงทุกคน ตอนนี้ก็จะมาล้างน,นะทุกคนมาหุบมอก่อน คอยสิห้องเพลงไปน้ำนอนทุกคนเหงาแห้งอยู่คนเดียวล้างด้วยแล้วก็ห้องเพลงไปน้ำทุกคน ยี่ิบเการีคนเนีิผู้าบันไม่บเป็นดอกมีแต่ความจนอยากให้คนาทอฝ้นติมก็เห็นน คนสิทธ์คนเฮาบอกคือกันต,านต,ตา่างคนต่างฝันฝันตา่นตตางใ,ใจขเพา้อนที่เกิดในครอบครัวที่อยากจนบอไมีใครส่ใจทุกเที่เห็นก็กอ่แม่เลยหลายมันมนอนใจเจ้าคงอ i Ita, ီကျာအျာကွို်တနါတွေြီကေြးက်တ ไปล้างหน้าก่อนแป๊บนึงไปล้างหน้าก่อนทุกคนมันส่ายแล้วายังไปล้างเลยตอนนี้ค่อยกันล้างหน้าแล้วแล้วทุกคนล้างแล้วแล้วบัดดี้กระซิไปหาปลาเทินปลาซานทุกคนหน้าสิวตอนนี้ค่อยกระสิเอารถดอ่อเตเฮิร์นก่อนเอาทุกคน ติดรถออกไว้เนาะแล้วก็สีปาดเืินทุกคนเถินก็นโหเกแคตอนนี้กับปาดนาะทุกคน ตอนนี้ก็คือทูโตทูตัต้งทุกคนมาทูตั้งปะเทินแล้วละกันคลิปลนี้ก็จบเพลงเท่านี้แล้วทุกคนบายบายอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดติดตามนเด้อทุกคนจับเอาห่อพิ่งเันนั้นมาผร้อมเอาต้นนี่สี่หยันเรื่องน้อยเราไม่มีเราม่ใช่สาวชอตรถมาจะรถได้บ่ hàng mà chứ Rõ rồi Chị mời nằm bấy lắm